สวัสดีครับ อยู่กับเราในช่อง Family SRITHAPTHAI นะครับผม วันนี้ก็มีปฏิทินปีใหม่นะครับ สวยงามอลังการมากครับผม เป็นปฏิทินรวมนะครับซุปเปอร์สตาร์ช้างดารานะครับผมดูครับพ่อใหญ่ หนุ่มเสกทองใบนะครับผม และเชือกอื่นๆนะครับ อีกหลายเชือกมารวมกันนะครับพลายทองเงินพลายทองคำนะครับผมสนใจก็ทักแชทมาได้ทางไลน์ได้เลยนะครับผมID ไลน์อะไรนะน้องฟิล์ม
ID ไลน์นุชจิรา.14ค่ะ
นุชจิรา.14นะครับผม โอ้พลายงามน้องฟิล์มขี่พ่อใหญ่ ครับ สนใจปฏิทินปีใหม่นี้ก็ทักแชท add ไลน์มาได้เลยนะครับผม นุชจิรา.14นะครับ หรือเบอร์โทรศัพท์ของคุณแม่เบอร์อะไรคุณแม่
082
082
375
375
3500
3500 ย้ำนะครับ 082 375 3500 นะครับ หรือจะเป็นทาง ID Line นะครับ นุชจิรา.14นะครับผม นุชจิราภาษาอังกฤษแล้วฟิล์ม
ค่ะ
นุชจิราภาษาอังกฤษนะครับผม นุชจิรา.14นะครับ สนใจปฏิทินสวยๆงามๆ ก็ทักแชท add ไลน์มาได้เลยนะครับ ปฏิทินช้างรวมทีมงานหนุ่มเสกนะครับผม สุดยอดไปเลยครับ สวยงามมาก อย่าลืมนะครับ อุดหนุนกันมาเยอะๆนะครับผม ครอบครัว Family SRITHAPTHAI ครับ บ๊ายบายครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ Let's go.